ไว้
ซาวิน่าทำบุญนะจ๊ะทอดกฐินอ้าว <laughs> เอาไปเสียบไปเสียบเอ
อ่าตอนนี้ อ่า ดนตรีบรรเลง การทำบุญของเราก็มาแล
อแม่พ้รก็มา
วนี่ อ่าเสียงระนาดเอก
อ่าเสียบแล้วเสียบต้นกฐินไป
เขาบอกเสียงระฆังดังเย็นแว่วจะเอแล้วจะแยหากราบอาราธนาพระภิกษุเดินเข้ามาอาฉลองศรัทธาบิณฑบาตแก่สาธุชนคนใจดี
วัด ดูคนเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
เขาบอกว่าไอ้ทรัพย์สินถิ่นฐานและบ้านช่อง
อันนี้เต็นท์ของแม่พรกับ
มีเงินทองไร่นามหาศาล
สายสมรนะ
เป็นสมบัติติดตัวได้ชั่วกาลอีกไม่นานก็จะผ่านจากเราไป
อันนี้ก็เสียบไปแล้วนะ คนเยอะเลย
ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้
Alla.
ทิ้งตัว
Sen de fixar som de vill.
แตกกลายดับไม่รับหาย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วงานเริ่มแล้วนะ
จะสถิตติดแนบแทนร่างกาย ถึงตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ย
ทางนู้นเต็นท์ก็
คุณโยม
มีอาหารให้รับประทานเลือกกันเลยนะจ๊ะ
ค่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องแย่งกันนะโยมนะเพราะพระคุณเจ้า รอรับศรัทธาตลอดทั้งวันนะโยมนะ <laughs> ใจเย็นๆอย่าใจร้อนเพราะอากาศวันนี้เย็นเจี๊ยบเจี๊ยบนะโยมนะ
อันนู้นก็ใส่บาตรนะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะโยมนะอ่าเป็นวันดีเขาเรียกว่าเป็นสุภฤกษ์เบิกชัยวันมงคลมีดีด้วยกันสามดีนะโยมนะวันนี้นะหนึ่งเป็นวันดี
มีวัดไทยที่สวีเดนนะคะ
สองเป็นเดือนดี
นี่กำลังตักบาตรวันทำในทอดกฐิน
สามเป็นฤกษ์ดี
ที่คนเรียงแถวกันตักบาตร
และคุณโยมที่มาทำบุญก็เป็นคนใจดี
ค่ะนี่คนเยอะ
ใจดีนะโยมนะ
ค่ะอันนี้ลงทานอันนี้ลงทาน
สังเกตได้ดูที่ใบหน้ายิ้ม ปากบานเลยนะ
ทำเอเฟซโพสค่ะ
ไม่ใช่
เอ้าเนี่ยลง
ไม่ใช่แต่ยิ้มเพราะอะไรนะเพราะอิ่มบุญนะโยมนะเขาบอกว่าคนอิ่มบุญเขาบอกให้ดูที่หน้านะจะหน้าบานปากแบะนี่คนอิ่มบุญสังเกตได้
ใส่บาตรพระ
เนี่ย
อ่าหน้าบานบานยิ้ม
พระสิบสามรูปมาจากศรีลังกาด้วยนะ
ยิ้มจนหูฉีกนะโยมนะยิ้มจนหูฉีกเขาเรียกว่าหน้าบานปากจะแบะแบะ
เนี่ยพระท่านสองรูปเนี่ย สามรูปเลยมาจากศรีลังกา
องค์นี้มาจากศรีลังกาติ
เรียกยิ้มจนหูฉีก
ใช่ศรีลังกา
อ่ามีแต่คนที่
โหว่าแล้ว
ไอ้นั้นเจ้าอาวาสน่ะ
บอกบุญไม่รับจากหน้าบูดสู้
คนนั้นน่ะเจ้าอาวาส
อ๋อ
ลู่นะโยมนะจะอารมณ์บูดตอนเช้าอารมณ์เน่าตอนเย็นอารมณ์เหม็นตอนบ่ายนี่เขาเรียกว่าคนบอกบุญไม่รับ
กับข้าวเต็มเลยคนทำกับข้าวมาเต็ม
ปากติดคุกสูงปลาปักเป้า หรือเขาเรียกอะไร
ค่ะ
อ่าเหมือน
ออกพรรษา
ทำกับข้าว
อ่าเหมือนการ์ตูนชื่อโนบิตะนะปากเป็นสีแบบนั้น
พร้อมเลยเนาะ นี่ นี่มาจากศรีลังกาพระองค์นี้
นี่เขาเรียกว่าคนบอกบุญไม่รับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณโยมที่มาร่วมในการทำบุญทอดกฐินสามัคคี
เห็นเลยเป็นแขกเลย อันนี้ก็ย่างสวนหนาสวนหลังใส่เหียงกันนี่เฮ้อ
โดยมีคณะเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็มีห้าท่านด้วยกัน มีคุณโยมสุมาลีคุณโยมหมูคุณโยมชีพ
โอ้จะกัน เห็นบอกพระศรีลังกา
คุณโยมกบคุณโยมไพรและคุณโยมส้มนะ วันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ถือว่าไม่มีใครเป็นภาพใหญ่ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะโยมนะเรามาทำบุญ
วัดไทยพุทธารามวามโดที่สวีเดนนะคะออกจากสต็อกโฮล์มมา
ทำบุญสุนทรทานถือว่าเป็นบุญใหญ่ เขาบอกบุญกฐินนี้เป็นบุญการัทานนะโยมนะ
ไม่ไกลมากนะคะ
เป็นบุญพิเศษเป็นบุญพิเศษเป็นบุญ
ประมาณสามสิบนาทีเกือบสามสิบนาทีขับรถมาจากสต็อกโฮล์ม
เฉพาะทาน มี แล้วเวลาหนึ่งเดือนนะโยมนะหนึ่งเดือนเท่านั้นหลังจากพ้นเวลาหนึ่งเดือนไปแล้วก็ถือว่าไม่ใช่เการกฐินแล้วล่ะจะเป็นผ้าป่าหรืออะไรทุกอย่างเราสามารถทำได้ทุกเดือนทุกวันทุกเวลา
เราก็มาทำบุญทอดกฐินเขาก็ใส่บาตรไปด้วยเลยนะคะ คนยืนใส่ บาตรใส่ ทำบุญกัน
แต่กฐินนี้เราสามารถทำได้เฉพาะออกพรรษาผ่านที่ยิ่งใหญ่
คนฝั่งนู้นก็เยอะ
เขาบอกว่าอานิสงส์ในการทอดกฐินสู่ทุคติ
น้องมาย่าก็ตื่นไป
ไปสู่สุคติอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอานิสงส์ในการทอดกฐินเยอะมากนะโยมนะมีแต่เทพธิดาทั้งนั้นเต็มเลยนี่เนี่ย
นี่เอาไปใส่บาตรจะทันบ่เนี่ย
เทพธิดาทั้งหลาย
เขาไปใส่บาตรกันนะ คนไปใส่บาตรยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ย
เข้า
ขึ้นมาก็เป็นต้นกฐินใหญ่นะคะเนี่ย อันนี้ก็มีใส่บาตรเหรียญนะคะวันเกิดเห็นไหมคะ แล้วแต่ศรัทธานะคะ ตอนนี้ก็มีเต็นท์ใหญ่นะของอาหาร
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้รัดค่ะไม่ได้รัด
นี่โรงทานนะคะก็มารับ ประทานอาหารกันนี่ก็ทำโรงทานนะคะเหนียวสังขยา น่ากินเชียว
ยำยำก็
อ่ะทำดูสิลูกอ่ะแกกี่ชิ้น
เชิญค่ะเชิญค่ะตีนอยู่ตรงนี้ค่ะตีนไก่ค่ะไม่ใช่ตีนคน
เอากินเลย เดี๋ยวเอาไปฝากคนแก่ข้างบน
โยมนะจบจบความสุขจบบุญจบกุศล ติดตัวเราไปเพราะฉะนั้น
นางไก่นะคะนางไก่
วันนี้ เรามาแล้วก็อย่าละอย่าโอกาสกระเป็นบุญกุศล โอ้ตอนนี้โรงทานของเราอร่อยอร่อยมากนะโยมนะอย่าลืมทานน้ำด้วยนะโยมนะติดคอนะอาตมาเป็นห่วง <laughs> อ่าค่อยๆเคี้ยวนะ
ตอนนู้นก็ตักกันไม่หวานไม่ไหวเลยนะจ๊ะเนี่ย โรงทานวัดวามเดอร์สวีเดน
อ่า เรื่อยๆนะโยมนะ
บรรยากาศภายในวัดภายในงาน พระก็ฉันเพลอยู่นะคะข้างใน พระก็ฉันเพลอยู่นะ พระฉันเพลอยู่นะคะนี่ เปิดประตูวัดเข้ามาในศาลาคนเต็มเลยนะคะเนี่ย
ทานให้อุทิศ
คนเยอะมากเลยนะคะ
สำหรับคุณโยมที่เจ้าของบริวารกฐินที่จองไปนะโอ้ยมาแล้วนี่อ่าเห็นหลายคนแล้วแวบแวบแวบอ่า เอ๊ะคุณโยม
บรรยากาศในวัดนะคะอุ่น ข้างในจะอุ่นนะคะข้างนอกจะเย็นมากจะหนาวมาก ปิดประตูไว้ก่อนเขาจะหนาวกัน รถเต็มบริเวณวัดเลยนะคะคนมาทำบุญ แต่ยังไม่ได้ตีฆ้องเลย ตอนนี้ก็ตั้งขบวนแห่กฐินนะคะ คนนี้ไม่ร้อนเหรอคะมาเนี่ย คนนี้ไม่ร้อนเหรอคะ
แล้ว
เข้าวัด
นางรำนะ อยู่ในส้ม
สักครู่ก็จะไปนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ อ้าว ไปแล้วค่ะ ขบวนแห่กฐินไปแล้วนะคะ
แป๊บหนึ่งนะ
ดูหลวงพี่ก็หนาว <laughs> สวีเดนนี่ศูนย์องศาแล้วนะคะเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
วัดพุทธารามวามโด
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ไปไปเตรียมตัวกันค่ะ เริ่มแล้วค่ะ อ้าว เริ่มม้วนกันแล้วจ้า เริ่มม้วนกันแล้วจ้า
แป๊บเปิดอีกเปิด
อ้าว ซ้อมซ้อมกันไปก่อน เออ นั่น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  ข้างหนึ่งก็โฮข้างนี้ก็โฮเด้อ อ่า เริ่มเริ่ม เออ เออ นั่นนั่นควนควนควน เออ ควนควน อ้าวนางล่ำเรากัน เอาละเด้อนางล่ำเฮากับล่ำแต่ละประเทศนี้จ้า เออประเทศนี้เด้อมวนเด้อ ทั้งมวลทั้งได้บุญจ้ะพี่น้องจ๋า ต่างแดนเฮาก็มีเด้อจังสี่เด้อ เออนั่นแหละนางล่ำเฮามีแต่อายุน้อยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ น่านน่านน่านไปไปไป เยอะเยอะน่านตัวนางล่ำเฮาเห็นบ่ ทั้งมวลทั้งได้บุญเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า วัดพุทธารามวามโดเฮาจ้า น่านตัว ม่วนบ่แพ้บ้านเฮาเลยจ้าต่างแดนจ้า ได้ทั้งบุญได้ทั้งมวลได้ทั้งอิ่มท้อง บุญกฐินวัดพุทธารามวามโดนะคะ ลำสวยสวยเนาะเห็นบ่พี่เรพี่น้องจ๋าเบิ่งนั่นจ้า <laughs> อ่าเบิ่งเบิ่งกันไปเด้อ ทั้งโฮทั้งแหนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าได้บุญ ได้ทั้งบุญได้ความมวลความสวยงามเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออเห็นไหม อ้าวที่นี่ เบิ่งสิขบวนสวยงามทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้องจ๋า นั่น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  กองกฐินพันร้านนะคะกองถิ่นพันร้านของเรานะจ๊ะจัดไป หมู่คนเยอะแยะมากมายเลยมาทำบุญนะจ๊ะ คนเยอะคนเยอะมากนะคะ สวยงามมาก ปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มเลยนะจ๊ะนี่จ๊ะ โอ้คนหลายคนเยอะโอ้โเออ เสียงดีกันเด้อหนาวหนาวเนี่ยเสียงกันดีเด้อ อากาศก็ศูนย์องศาแล้วจ้ะท่ามกลางอากาศหนาวมากมือแข็งหมดแล้วจ้ะ แต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อทำบุญกันที่ต่างแดนนะคะ โอ้โหคนหลายจ้ะคนหลาย ไก่ อีไก่ไก่กับเฟียดิกเนี่ย นางไก่ดูนางไก่นางไก่เด้อ ตอแหลมากเลยนะคะลำโหดูดิดูเอวโอ้โหมีการอย่างนี้ด้วยโอ้โหโอ้โห อ่ะอ่ะดูนางไก่ดูเนี่ยโอ้ดูนางไก่ดิคะเอวอ่อนนะคะเนี่ยนางไก่โอ้โห โอ้โหนางไก่เอวอ่อนมากเลยค่ะดูดิ เออนี่นี่อีกคนหนึ่งบอกว่าเจ็บเอวนะคะแต่ว่าโอ้โหพอมาถึงเวลาก็ แหม <laughs> แอนแอนดู <laughs> โอ้นางนางไก่นะคะเนี่ย โอ้โหนางไก่อะ จูนจูนสู้ไก่อ่ะจูนสู้ไก่เออ พูดพูดพูดเขามวนกันหนูเออ เออออกกำลังกายไปนั่เออ แอนมองด้วยความเออแอนมองด้วยความหมั่นไส้นะคะเนี่ยโอ้โห หมั่นไส้อี อีเกงขาวเนี่ยค่ะ เพิ่นว่า พูดเลยพูดเลยมวนมวนมวนปีนี้มวนหลายคนหลาย นางล่ำกันล่ำไป เอ๊ะมาหอดวัดจักเทือจ้ะแค่สิบกิโลเมตรนี่มาถึงวัดจักเทือ โอ้โหนางไก่โอ้โห อ่าล่ำกันเข้าไปเออ พูดพูดพูด ล่ำใหญ่เลยนางไก่ออกกำลังกาย โอ้ ลูกนางไก่นะคะเอานางไก่นะคะเนี่ย โอ้โหนางไก่โอ้โหนัดงานกฐินวัดพุทธารามบัมโดอ่ะอ่ะอ่ะ เออนางล่ำนางล่ำข้างหลังค่ะมีเออ เออ ข้างหลังม้วนกว่าข้างหน้าอีกเนาะโอ้ยเบิ่ง เออ เอออ่า เที่ยวนางไก่เออเออ พูดถึงขึ้นวัดแล้วขึ้นวัดแล้ว ข้างหน้ากันล่ำข้างหลังยิงมวนไปใหญ่เลยจ้ะโอ้ยข้างหลังยิงมวนคักจ้ะ เออ
เอาเอาแบบไปนั่นดีกว่า
นางฟ้าดูนางฟ้าดูบารมี แห่กฐินขึ้นวัดโบสถ์ พุทธารามวามโดสวีเดนหนาวก็หนาว ท่ามกลางศูนย์องศาแล้วค่ะเนี่ยแต่ว่ายังหิมะยังไม่ตก ต้นไม้ก็ร่วงหล่นหล่นไปหมดแล้วใบไม้ อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ เออ ฮึบฮิปฮิปเออฮิป เข้าไปเขาพูดกันแล้วเข้าไปพูดกันแล้วสามคนนี้ยังล่ำอยู่เลยโอ้